รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวด้วยผ้าตัวนี้ค่ะซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆนะคะพี่และเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายไม่หนาเยอะนะพี่และตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะชุดเนี่ยผ้าไม่ต้องรีดใส่ยาวๆคุ้มๆและผ้าไม่ย้วยด้วยงานของเขาจะเป็นคอปกค่ะพี่และซิปตรงนี้รูดได้จริงนะรูดขึ้นรูดลงได้เลยค่ะแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวนะงานเป็นของสาวอวบตัวนี้ค่ะพี่จะมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้นะคะพี่ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยผ้าดีมากๆผ้าเทปตัวเดิมผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่ลองเลยจะชอบผ้าตัวนี้ค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า48นิ้วค่ะพี่ความยาวชุด49นิ้วนะเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทยาวเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปนะใส่สวยจริงๆแล้วพี่จะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะพี่ดูทรงเขานะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่รุ่นนี้ขอจัดให้พี่จริงๆเลยพิเศษไปเลย229บาทเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะคะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นมาให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังตัวนี้นะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ขอเรียกว่าสีกะปินะคะพี่มันเป็นชมพูกะปิแบบนี้นะมีสีเดียวนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีกะปินะ229เท่านั้นค่ะพี่สีต่อไปนะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้นะคะสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่เป็นน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่เรียกว่าสีน้ำเงินแล้วกันนะลูกค้ามันเป็นฟ้าออกน้ำเงินแบบนี้นะคะพี่จัดพิเศษให้พี่เลยค่ะ229บาทเท่านั้นนะค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายค่ะเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆคุ้มมากๆเลยงานตัวนี้อกหน้าผ้า48นิ้วนะคะพี่ความยาวชุด49นิ้วค่ะจัดให้เลย229บาทเท่านั้นค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้เรียกว่าสีฟ้านะคะพี่น้ำเงินมันเป็นฟ้าออกน้ำเงินนะลูกค้าตรงนี้ขอจะเรียกสีน้ำเงินก็ได้หรือจะเรียกสีฟ้าก็ได้นะคะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีน้ำตาลนะคะลูกค้าเป็นน้ำตาลอ่อนแบบนี้สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะและสีสุดท้ายนะคะพี่สีนี้จะเรียกว่าสีกะปินะคะลูกค้าเป็นชมพูกะปินะมีสีเดียวนะชมพูเดียวคือชมพูกะปิตัวนี้นะคะจัดให้เลยค่ะ229เท่านั้นจ้าผ้าดีทรงสวยเลยค่ะตัวนี้